เฮ้ยเมื่อวานมึงไปไหนกันมา
กูไปแว้นแถวหมู่บ้านมาเล่นเกมมาด้วยเหรอ
เมื่อวานกูไปกินเหล้ามา
ไปบ้านไอ้นนท์มาเล่นเอาอีกตีป้องตีป้อมกูเอาหมดอ่ะ
ก็ใช่
การลงการบ้านมึงไม่เอาเลยเหรอ
มีการบ้านด้วยเหรอ
วิชาอะไรวะ
การบ้านกูวันจันทร์ไง
เออว่ะ
ยังไม่ได้ทำเลยนี่
ไม่แม่ต้านทุจริตสั่งไปเดือนแล้วกูยังไม่ได้เริ่มเลย
ใช่ใช่
เอาไงกันดีวะพวก
เฮ้ยไปเล่าไอ้แว่นกันดีไหม
เฮ้ยหน้าห้องเห็นมันทำอยู่อะ
กูว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะ
เสร็จอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเด็กเรียนด้วย
เออปะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยแว่น ทำการบ้านกูวันจันทร์เสร็จยังวะยังไม่เสร็จเลย
เอาดูดิ ยังไม่เสร็จเลยวะ
ไม่มันเสร็จแล้วนี่หว่า
เรื่องแค่นี้ก็ต้องโกหกกันเหรออย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของมึง เรื่องของเพื่อนมึงต่างหาก สีก็สวยดีนะขอด้วยหน่อยวะพ่อกูไม่มีตังค์ซื้อสี
ขอด้วยแล้วกัน
ไปกันด้วยแว่น
เจอกันบ้าง
เฮ้ยพวกแก เห็นนักเรียนกลุ่มนั้นปะ นิสัยไม่ดีเลยอ่ะขโมยการบ้านเพื่อนไปลอกด้วย
ใช่นิสัยไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไง เห็นว่าพ่อแม่มีหน้ามีตา ใช้นักเรียนยัดเข้ามาอีก
ช่างมันเถอะอย่าไปยุ่งเลยการเรียนก็ไม่เอาด้วย เพราะบางทีเองไป
เอาละทุกคนฟังให้หน่อยนะ คุณครูลาราชการ3 วัน และวันเนี้ยคุณครูฝากบอกว่าจะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามา แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อการเพิ่งย้ายมาใหม่ค่ะ
เอาละทุกคนตรงไหนมีที่ว่าเด็กใหม่บ้าง ผมครับครับเชิญนะครับ
เฮ้ยมันต้องใช้สีด้วยนี่หว่าพวกมึงมีสีกันปะวะ
กูไม่มีวะ
เออว่ะ กูลืมไปเลยว่าต้องใช้สียังไม่ได้ซื้อด้วยดิ
เฮ้ยมึงเห็นกลุ่มนั้นปะมันมีสีกันด้วยวะ
เออ กูเห็นว่ามีกล่องใหญ่ด้วยน่าจะซื้อมาใหม่
ว่านะพวกเราไปเอาของมันกันเถอะ
เออไปดิไปดิ
เฮ้ย เอาสีมาใช้บ้างดิ
เฮ้ย เฮ้ยสีแค่นี้ใช้ไม่ได้หรือไงวะ
แล้วทำไมพวกเองไม่ซื้อกันเองล่ะ
สีแค่เนี้ยกูไม่มีปัญญาซื้อหรอกกูไม่อยากซื้อ
สีแค่นี้ให้ให้ไปเถอะ
เราพูดแบบนี้ได้ตั้งแต่แรกก็จบไปนานแล้ว ไปกันดีกว่าปะ
นี่พวกเธอทำไมถึง ยอมให้มันเอาสีได้ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ พวกนี้นิสัยไม่ดีไม่มีใครอยากด้วย
เพื่อนเราบอกว่ามันเป็นเด็กเส้นอะ
ทางที่ดีที่สุดอะไม่ต้องมายุ่งกับพวกมัน
เฮ้ยเพื่อนทำงานเสร็จแล้ว
เออแต่กูยังไม่อยากเอาใบงานไปคืนมันเลยวะเอาไงดีวะ
เฮ้ยงั้นเราลองแกล้งมันดูไหม
ก็ดีนะเว้ย วิ่งหมั่นไส้มันด้วยช่วงเนี้ยไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ไม่งานมันใช่ไหมวะ
เออ
แค่นี้ก็จบแล้ว มันก็จะไม่มีงานส่งครูอัญชันเขา
ของใครเนี่ย ชื่อคุ้นเหมือนเพื่อนเราเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
นักเรียนทุกคนเอางานที่ครูสั่งไว้เมื่อเดือนที่แล้วมาส่งด้วยค่ะ
มาแล้วค่ะครู
พานุรุตไหนงานเธอล่ะ
เพื่อนสามคนหลังเอาไปลอกยังไม่คืนผมเลยครับ
ใช่ค่ะ หนูไปเจองานมาตรงที่สามคนนั้นนั่งอยู่
จริงหรือเปล่า
จริงครับ ผมเป็นพยานได้ครับ
ครูต้องจัดการพวกนี้ขั้นเด็ดขาดแล้วแหละ
คุณครูเรียกพวกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
นั่นสิคะร้อยวันพันปีไม่เห็นเรียกเรียกวันนี้ทำไม
ใช่ครับ
พวกเธอได้เอางานของพานุรุตไปลอกหรือเปล่า
เปล่านะครับ ผมไม่ได้เอาไปเลยนะครับ
นั่นสิคะพวกหนูจะเอาไปทำไมในเมื่อพวกหนูก็มีความสามารถมากพอ
เพราะผมไม่มีทางเอาไปลอกแน่ครับ
มาขนาดนี้แล้วพวกเธอยังจะโกหกอีก เธอรู้ไหมมันทำให้เพื่อนเสียเวลาและเสียความรู้สึกมากขนาดไหน งั้นครูขอพักการเรียนพวกเธอ1 อาทิตย์
ขอโทษครับ ทีหลังพวกผมจะไม่ทำแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะพวกหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับ ผมก็จะไม่ทำอีกแล้วครับ
เฮ้ย เอาสีมาใช้บ้างดิ
เอาสีของเรา
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อวานทำไมไม่ทำงานการบ้านครูอัญชันเลยวะพวกมึงไปไหนกันมาวะ
กูไปแว้นแถวนี้ไอ้เหี้ยหลัง
เมื่อวานกูว่าไปกินเหล้ามา
เมื่อวานไปเล่นเกมบ้านไอ้นนท์มา งานวิชาที่อะไรวะ
เออ
กะว่าจะ